พามาชมที่บริเวณ koonsengroad นะครับ ที่อยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยดูว่าเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไง แต่ร้อนว่ะ ร้อนว่ะเชีย พักก่อนที่เซเว่นแล้วกันนะ ตอนนี้อยู่ที่เซเว่นของสิงคโปร์นะครับ ดูว่ามีของอะไรบ้างไปดูกัน
Uh, one for two ninety, two for four dollars. Two for four dollars. Cheap, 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 cheap. So I Lina. Hello, say hi. Okay, just hold it back first. Thank you.
อันนี้นะครับถ้าเกิดว่าคนที่เป็น tourist เนี่ยถ้าเกิดว่าจะซื้อบัตรพวกโดยโดยสารของ MRT เนี่ยมาซื้อที่เซเว่นได้เลยนะครับ บัตรจะหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วไอ้บัตรนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่แตะเดินทางอย่างเดียวนะ มันสามารถที่จะซื้อของต่างๆ อย่างอื่นได้ด้วย แล้วยังได้สิทธิพิเศษลดราคาได้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยมาลองซื้อกันดูแล้วบัตรนี้เนี่ยอายุของมันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด ปี ซื้อง่ายๆเซเว่นก็มีที่ไหนก็มีขายง่าย แล้วเวลาใช้เสร็จเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถโอนต่อให้คนอื่นใช้ต่อได้เลยง่าย ๆ ลองดูสรรเสริญนักข่าวมือถือ คือจริงๆอ่ะที่อยากจะบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อไอ้บัตรอันนี้แล้วเนี่ยนะ ทุกครั้งที่คุณมาเติมเงินนะครับ จะต้องเสีย ศูนย์จุดหก เซนต์ซึ่งถามว่าคุ้มค่าไหม ถ้าเกิดว่าตอนนี้คือถ้าเกิดว่าไปตามพวก MRT สถานสถานสถานี MRT อ่ะทั่ว ๆ ไปตอนนี้มันไม่มีแล้ว ที่เราจะมานั่งซื้อไอ้พวกบัตรพวกนี้นะครับ แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าพลาดนิดนึง เพราะว่าดันเติมไปแค่ สิบ เหรียญ จริง ๆ เนี่ยอยู่นานอยู่จริง ๆอ่ะเติมเยอะหน่อยมันก็จะคุ้มกว่า คือถ้าเติมเยอะหน่อยเนี่ยมันก็จะคุ้มกว่า เพราะว่าทุกครั้งที่เติม ไม่ว่าจะไปเติมที่ไหนเติมที่เซเว่นเนี่ยมันจะต้องเสีย additional charge อยู่ที่ หก เซนต์เมื่อเสีย หก เซนเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเติมทั้งทีนี่ควรจะต้องเติมเยอะๆให้มันคุ้มหน่อยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยดันเติมไปแค่ สิบ เหรียญ มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มมาก แต่ว่าอายุของมันเนี่ย อยู่ได้ถึง เจ็ด ปีนะครับ ยังไง เจ็ด ปียังไงมันก็คุ้มอยู่ดี ถูกไหม เพราะยังไงก็ต้องมา ปีหนึ่งไม่รู้ว่ามาอีกหลายรอบอะยังไงก็ใช้คุ้มอยู่แล้วนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเติมก็เติมเติมได้เยอะๆเลย เพราะว่าพวกนี้นี่มัน tap แล้วก็จ่ายเงินได้ แต่ เขาไม่รับ credit card นะ เขาจะรับเฉพาะเงินสด ถ้าเกิดว่าคุณน่ะต้องการจะเติมบัตรนี้เท่านั้น โอเค ตอนนี้นะครับก็ได้บัตรมานะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปลองใช้กัน ตอนนี้ก็มาชื่นชมบรรยากาศของ koonsengroad กันสักหน่อย ตรงนี้เนี่ยเป็น food court ที่ ชอบทานนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่มันก็จะมี food court ข้างๆ อาจจะราคาสูงกว่านิดนึง แต่ว่า choice ให้เลือกเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ให้ดูว่า คนเยอะจริงๆ ดูดิ เห็นไหม ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่ามาช่วงแบบเที่ยงเที่ยง คนเยอะตลอดนะครับ แต่ว่าปกติเวลามากินเนี่ยก็จะมากินช่วงบ่ายๆ ประมาณนี้